ก็พอแล้ว เลี้ยงอาชีพเฮาล่ะ ขนาดราคาโลละ 200-300 เขาก็ซื้อกินเด้อค่ะเด้อ เห็ดตะไคร้
โอ้ย
สูงมันโลละ 200
หนังกับเห็ดเพาะฝ้ายเนี่ย
ถ้าเห็ดเพาะหนัง
500 ถึง 700
มันสิเห็นบ่ล่ะมื้อนี้ บ่เห็นก็ไปเบิ่งใหม่ไป
อันนั้นน่ะตั้งกุดงอยู่นะ
เฮ้ย
เออ เห็ดอันนั้น
เดี๋ยวๆ ให้เพิ่น โอ้ ว่ามันเห็ดเพาะ เห็ดตะไคร้เนี่ยมันหาง่ายดอก เพราะว่ามันสีขาว
อ้ายเอาหม่องใด อ้ายเอาหม่องใด
เอาหยัง
เห็ดเพาะค่ะ
หม่องข้างล่าง
อ้ายก็ไปเคลียร์
มันสิเคลียร์นำใบไม้แห้ง
เคลียร์แล้ว
เอาไปแล้วนี่นะ
บ่มี
หมายความว่าเอาไปแล้วล่ะ เอามา
ที่เราเอาไปสองสามเทื่อเนี่ยมันออกหลายนะพี่น้อง ผมเลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่ง
คนบ่เห็น เกิดมาผมก็ยังบ่เคยได้หม่องหั้นอยู่
ไปเบิ่ง
บาทที่นี่คนเอาเบิดเลยมื้อเดียว
ไปเบิ่งแต่ละมันสิค่ำ หม่องนี้มันอันแปนโพด คนหาแล้วก็
ไป ไปเอารถไป เขาสิย่างไป
โอ้ย
ก็ไปนำ
ถ่ายทำนำเก่า นำกัน เขาก็ย่างลัดไปนี้ ที่ขี่รถก็บ่ได้ถ่าย
มันสิบ่พ้อกันนี่นะ
เอ้ย ก็พ้อ
ไปอยู่ไสหม่องไปเบิ่ง
พุ่นอยู่นาลุงรัฐนี่ สิย่างไปหานะ
บ่ ไปนำกันเลย เพราะว่ามันค่ำแล้ว
ไป ไป
เออ บ่ต้องย่างหน้าลัดหน้าย่างหลัง มันค่ำแล้ว มันสิบ่เห็น ท่านผู้ชมเห็นนำ
หน้าดอกไม้
ไป พี่น้องเฮาสิไปเบิ่งป่าใหม่ที่ว่าเพิ่นเพาะไว้เนาะ
ดอกไม้
อันนี้มันเป็นป่าอัน ป่าที่เพิ่นปลูกกันนั่นเนาะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นโละ กวด เบิ่งใส่อีกบ่ ตัวที่ได้ไปละค่ำละบัด เพราะว่าแถวนี้เป็นป่าของยายจันลาหมด เราฮู้จักหมด หม่องใดเห็ดออกบ่ออกเนาะ ผู้อื่นมาหาบ่ได้เด้พี่น้อง บ่ค่อยได้ ถ้าเรามาหาได้โลด ก็ไทบ้านเขาเจ้าจะนึกว่าเจ้าไปเอาอยู่ไส ก็หามาแล้ว บ่แต่ผู้สั่งเราดอก ก็ไปขายนำบ้าน แบ่งกันกิน
พอกินกว่าอยู่ตลาดเพิ่นเว้า
เออ เพราะว่ามันของสดเนาะ
ปันพี่ปันน้องกิน ผู้เพิ่นนั่นทำงานราชการ หรือว่าผู้เพิ่นไปบ่ได้มาบ่เป็น
เพราะว่ามัน
หลายๆ ก็บ่มีเงิน บ้านนอกเฮาขายที่ตลาดบ่ได้ดอก ขายเพื่อปากเพื่อท้องพี่น้องนี่แหละ สมควรหั้นนะ สมควรหาเงินส่ำใดส่ำนั้น ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากแก่
พ่อเด่นเพิ่นตอบคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวบ่ทันเห็นอยู่
แม่นอยู่ แม่เอาอยู่นี่ล่ะ อันที่อันดอกใหญ่ๆ นะ ที่แกงให้กินน่ะ แม่เอาอยู่นี่ มันสิโคโลเคเลขึ้นเลยแม่น้อย ก็สิว่าแม่อยากมาเบิ่งดอกน้อยมันน่ะ บางทีมันซ้อนขึ้นนะ
ตาเราก็ดีดีเด้พี่น้อง ผู้เด่นเดี๋ยวบ่เห็นดอก มีย่างนำเรา ไปนำเราบ่ค่อยได้โดนดอกพี่น้อง ไปป่าแป๊บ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  เข้าเดียว
ขาวเลยล่ะอยู่นี่ บ่อนนี่ ทีแรกแม่ก็บ่ฮู้ แม่ขี่รถมา
ใครอยู่แดดออกแล้วบ่มียุง
อยู่หน้าเฮือนไอ้กองเป็นคันคูอยู่เป็นไข่เรียงกันเลย อ้าว มาขี้หนีมันก็ขึ้นเต็ม ก็ต้องไปบีบมันกันนะ หาใช้ไฟสายเนาะค่ะเนาะ ประมาณตี 2 ออกมาหาเห็ดหานี้คืนก่อน
มันสิอยู่นำเดิ่นจังซี่ติ
แม่น รถเลี้ยวไปมันเราอยู่ผสมกันกับหมากขี้หินมา อยู่บ่อนอันแคมหนทางเข้าป่า
ไป ไป เออ เออ
นะน้อย
น้องตั้งอยู่ท่า
ไป
มันบ่มีก็ไป ออกทางใดล่ะ
ผู้ใดเพิ่นสิพาไปโคกมาดอกไม้อยู่ว่ะ
เออ ไป ไป ไป
มันก็ออกหลาย
เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำคุณแม่นะพี่น้อง
มาเบิ่งซื่อดอกค่ะ
ทางออกไปทางใด พี่น้องตั้งอยู่พี่ เห็ดอีหยัง
อันนี้บ่ เห็ดอันนั้น เห็ดอันนี้ คือกระเดือน เห็ดพวกอันนี้นะ
เออ
ถ้าเพิ่นเอิ้นคักๆ ก็ว่าเห็ดลืม เห็ดเผิ้งลืมนะ
เออ
แม่เหลียวมาเห็นเขา
เห็ดเผิ้งลืม
เออ เผิ้งลืม
เออ
เอิ้นบ่คือกันบ่ลูก
บ่ บ่รู้จักครับ
เอิ้นบ่คือกัน มันจะส่องแบบจังซี่เด้อค่ะเด้อเห็ดค่ะ ถ้าส่องจังซี่จังเหลียวเห็นดอกเนาะค่ะเนาะ
เออ นั่งลงพร้อมบ่
อันนี้
นั่งลงส่อง
แม่น เห็ดอันนั้น
เออ อยากเบิ่งเห็ดเพาะอยู่นะ
ค่ะ เพิ่นอยากเบิ่งเห็ดเพาะแม่นเหรอ มันก็อยากหวยแล้วล่ะค่ะ เห็ดซุมื้อนี่ฮะ เพราะว่ามันอยากหวยแล้วค่ะ เพราะว่าคนยังสิหลายโพด
ไป ไปเพีย ไปหาน้องตั้งพี่แม่ ไปเบิ่งหมู่เห็ดเพาะ เจ้าเข้าไป เราบอกมาง่ายเด้อ เราไป ไป มันค่ำ มันค่ำ มันค่ำ
ไป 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 แม่ก็ย่าง
มันถ่ายคลิปบ่ได้ ถ้ามันค่ำนะ ไป พี่น้องไป เห็ดหยัง
ละโงกขาว เฒ่าแล้ว
อ๋อ
เห็ดละโงกขาว สีขาวเด้อ คือกันกับเห็ดละโงกอันสีอันแดง
โอ้
แดงส้ม
คือว่าเพิ่นเอาเห็ดเพาะล่ะพี่น้อง ซ่อมเบิ่งนำบ่ ค่อยเสียเต็มเลยเนี่ย
เกี่ยมว่านนี่
ต้นสาด
เขาเจ้ามาเห็ดผมเคลียร์อีก เขาเจ้าเลยนำมาเคลียร์อีก
แสดงว่าเห็ดเพาะออกตั้งหัวปีเนาะ แม่นครับ เห็ดเพาะมันแพงพร้อมเด้พี่น้อง
ออกได้สามสี่รอบ ตกเว้นหม่องใดผมว่านี่
มันออกยามจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ
พ่อเด่นก็บ่ฮู้จักเด้ บ่เคยมาเอาจักเทื่อ
เคลียร์ไปเคลียร์มาก็พากันหนี
เพราะเพิ่นหาประจำ เพิ่นฮู้จัก
หัวร้อนเพิ่นนั่นหาบ่เห็น มาเห็นวานนี่
เบิ่นโลละ 400 500 เพิ่นบ่เห็น
โลละ 500 กับโลละ 700 บ่ครับ
พี่น้องผู้ใดเคยเล่นบักปิ้น <laughs> อันนี้บักปิ้น มันสิมีเอฟซีเห็นบ่ล่ะมื้อนี้ เห็ดเพาะสิมีให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งบ่
ว่าจะหาให้พ่อเด่นเบิ่ง
บ่แม่นให้พ่อเด่นเบิ่ง ให้เอฟซีเบิ่ง
บ่แม่น
มื้อนั้นก็เห็นเอาไปหลายแต่สองมื้อซั่นดอก มันหายากปานนี้ติ
อันนี้เฮามาเห็นแล้ว คนเห็นเฮาแล้ว เขาก็มาหาแล้วพ่อเด่น
อ๋อ
เฮาก็เลยบ่ได้ รอบสอง
โอ้ อันนี้ โอ้ มันปออันบ่แม่น
ห้อยพ่อว่าน
เพิ่นก็ว่าอยู่ป่าบ้านนาดอกไม้พุ้น
ว่าสิพาไปล่ะ เพิ่นเพิ่นบ่ไป เพิ่นย่างอันนี้ ย่างเอา เพิ่นอยากมาเบิ่งหม่องหั่น ในป่าน่ะมืดๆ พาเอฟซีไปก็บ่เห็นดอก
บ่เห็น เขาบ่อยากให้เข้าไป บ่พาไปเบิ่งเห็ดเพาะ
ก็หลาย ออกมาพบพันลิงเลย
เดี๋ยวเราไปจังซี่ล่ะ คันชวนก็มาก็มายากยาก คันมาแล้วก็บ่อยากเมียที่บัด เฮาได้เมียก่อน เพราะว่าเฮาอยู่นำลาวบ่ได้
ดึงออกมาเนาะ แล้วประเด็นยางมาพุ่น จังใดก็
แสดงว่าบ่เห็นเด้อพี่น้อง สิได้บ่เห็นดอกมื้อนี้ เพิ่นเอาเมียหลายๆ เด้ มื้อวานมื้อก่อนนี่ สองสามเที่ยวเนาะ ประเด็นเลย มีเอฟซีเพิ่นทักมาว่าเพิ่นอยากเห็นหม่องว่าเห็ดเพาะมันออกจังใดซั่นเด้ หม่องจังใด เพิ่นอยากเบิ่งเนาะ ประเด็นเลย พาน้องตั้งกับแม่จันลามาเบิ่ง มาบอกว่ามันออกแบบใดซั่นเด้ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ราคาแพงเนาะพี่น้อง ก็กินแซ่บพร้อม
นี่เห็ดเพาะฝ้าย
เห็ดเพาะฝ้ายบ่
ครับผม เห็ดเพาะ
อันนี้มันหยังซั่น
คิดหมากครับ
เอามา
บ่แม่น
หมากซ้ำนี่แหละที่เอาเมียมื้อนั้นพี่น้อง
อันนั้นเห็ดเพาะหนังครับพ่อเด่น ใหญ่กว่านี้ก็มี
เออ ที่เราเอาเมียมื้อนั้นหมากใหญ่ดี พอในโป้มือโพดกินนะพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้อง
ที่บอก ครับ อันก้อนหินพู้นแหละ
มันใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วเพิ่นแกงให้พ่อเด่นกินนะแซ่บพี่น้อง ยำปดปดดี โอ้ย หนูหินว่าออกมาง่ายดอกพวก นี่ปลาหุ่นพี่น้องทึบๆ เพราะว่าเราเป็นเซียนหาเห็ดนะ ก็สิพาเรามาเบิ่ง ให้เรามาพามาพี่น้องเบิ่งกันเด้
ก็คือว่าเซียนน่ะก็ย่างเข้าแต่ป่าเนาะ
เออ เซียนก็บอกยากๆ
นี่ เห็นแล้ว
ใส่ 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 อ้าว พี่น้องเห็นแล้วบัดนี้ มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกัน เออ มันสิอยู่พ่นขี้ดินแบบนี้ตัวนี้
แม่น
พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่
อันนี้ลูกมัน
เออ มันสิอยู่พ่นขี้ดินแบบนี้ เอาลองปัดออกได้ ค่อยๆ ปัดออกให้พี่น้องเห็นเนาะ เนี่ย เออ พี่น้องเห็นบ่ ที่น้องมือน้องตั้งจับอยู่น่ะ สีขาวๆ น่ะ
เนี่ย
มันจะตั้งโกจุดโกเจ็ดจังซี่บ่ เออ ส่วนหลายมันสิอยู่นำขี้ดินทรายเห็นบ่
แม่น
อยู่ในขี้ดินทราย
สิเห็นเป็นหัวแบบสิมีรากอันเครือนี่อยู่นำ
เออ เพิ่นจะพ่นขึ้นมาจากดินเลยเนาะ
ครับ เฮาสิเห็นแบบเป็นฝอยๆ
เออ มีอันเดียวนี่
แม่น
เขาจะอยู่เป็นหมู่บ่ส่วนหลาย
ที่เป็นหมู่ครับ แต่ว่าผมเอาไปว่านี่
เออ ส่วนหลายเพิ่นจะอยู่เป็นหมู่เนาะ เอาป่าทางในนี่บ่มีบ่ คือบ่เคลียร์เบิ่ง
ได้เลยครับ
นี่ นี่ ใกล้ๆ กันนี่ เออ ว่ามันมีหวะ ถ้าช่วงมันออกคักๆ นี่มันออกหลายบ่
ออกหลายแล้วนั่งเก็บเอาเลย
เออ นั่งเก็บเอาเลย มันจะออกนำคล้ายๆ ต้นสาดเนาะ อันนี้มันเป็นเถียงนา โอ้ เป็นไฮ่นาเก่าเพิ่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ มันเป็น เพิ่นที่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดนาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หมาก
เออ เห็นเลยเด้อพี่น้อง บาดนี้ว่ามันออกแบบใด
ยังพอใจอยู่ หายากอยู่ครับ โอเค หาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วบ่ได้จักหัว ไปอาลาดเมียบ่ก็ได้
ที่บอกมันเคยว่ามันจะออกสู่ปีบ่
ครับ บางทีมันออกลงไปข้างล่างครับ ข้างใต้
อยู่ตลาดที่ไว้ในกรุงเทพฯ นี่แพงขนาดเด้พี่น้อง เห็ดเพาะนี่
เห็ดเพาะหนังสิแพงกว่า
เห็ดเพาะหนังสิแพงกว่า อันนี้มันมีเห็ดเพาะหนังกับเห็ดเพาะฝ้ายบ่
แม่นครับ
ว่าคนนิยมกินนี่เห็ดเพาะหนัง
แม่น แซ่บนี่
เป็นหาเคียงสิเนาะพี่น้อง ใบตอง
หัวมันสิฟูขึ้นมาโลด มันหายาก
มันหายากเนาะ แต่พอมันแพง แล้วก็มันก็แซ่บ
รอบหนึ่ง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง เริ่มค่ำแล้ว นี่แม่นบ่ซั่น โอ้ บ่แม่น <laughs> ขาวๆ คือจังเห็ดซั่นเนาะ
แม่น
มันออกไปหมดบ่นี่
ฮะ
แถวนี้ออกไปหมดบ่
ขึ้นมาเฮาสิเห็นมันอยู่บ่นะ
เออ ต้องตาดีๆ นะ
แม่นครับ
ผู้บ่ฮู้จักก็บ่ฮู้จักดอกพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งก็
เพื่อนเพิ่นไปโคกหน้าดอกไม้
เพราะว่ามันนั่น
เพิ่นละขี้ดิน บอกมา
ขี้ดินมันโอบไปจังซี่เนาะ เฮาต้องเบิ่งคักๆ ผู้เพิ่นเบิ่งก็
หายาก แต่ยามเฮาสิเห็น สิเห็นแต่ตอนเมือแหละ
ครับพี่น้อง พ่อเด่นพามาเบิ่งป่าเห็ด แม่จันลากับน้องตั้งเนาะ ที่ว่าเพิ่นหาเห็ดเพาะเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อันพ่อเด่นสิจบคลิปไปซ้ำนี่เนาะ คลิปหน้าจะพ้อกับน้องตั้งกับแม่จันลาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้แม่จันลาอยู่ในป่าพุ่น <laughs> มันค่ำแล้วครับ สวัสดีครับ